เจริญสุขสวัสดี ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต่อจากนี้ไป เรามาสดับรับฟัง คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้สอนแก่พระภิกษุไว้ว่า เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด เธอทั้งหลายจะได้ประโยชน์อะไรด้วยความหลับ เพราะความหลับจะเป็นประโยชน์อะไรแก่เธอทั้งหลาย ผู้เร่าร้อนด้วยโรค คือกิเลสมีประการต่างๆ ถูกลูกศร คือราคะเป็นต้น เสียดแทงแล้วย่อยยับอยู่ เธอทั้งหลาย จงลุกขึ้นเถิด จงนั่งเถิด จนหมั่นศึกษาเพื่อสันติเถิด มัจจุราช อย่ารู้ว่าเธอทั้งหลายประมาทแล้ว ยังเธอทั้งหลาย ผู้ตกอยู่ในอำนาจให้ลุ่มหลงเลย ท่านจงลุกขึ้นเถิดภิกษุ ท่านจะต้องการอะไรด้วยความหลับ ท่านผู้เร่าร้อนด้วยกิเลส อันลูกศรคือตัณหาเสียบแทง ดิ้นรนอยู่ จะมัวหลับมีประโยชน์อะไร ท่านออกจากเรือนบวชด้วยความเป็นผู้ไม่มีเรือน ด้วยศรัทธาใด ท่านจงเพิ่มพูนศรัทธานั้นเถิด อย่าไปสู่อำนาจของความหลับเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นอย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้เกลียดค้าน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเกลียดค้านแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไป ท่านจงยกตนของท่านขึ้นจากความเกลียดค้าน เหมือนช่างศรยกลูกศรขึ้นดัดฉันนั้น ท่านจงทำจิตให้ตรง แล้วทำลายอวิชชาเสีย นรชนใดมีจิตไม่ท้อถอย มีจิตไม่หดหู่ เจริญกุศลธรรมเพื่อบรรลุธรรม อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ นรชนนั้นพึงบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นสังโยชน์ทั้งปวงได้โดยลำดับ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่มาถึง ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมะนั้นๆ เนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด พึงทำความเพียรในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้วันตายในวันพรุ่ง เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ คนโง่เขลามัวแต่นอนหลับตลอดทั้งคืน และคลุกคลีอยู่กับหมู่ชนตลอดทั้งวัน เมื่อไรจักทำที่สุดทุกข์ได้เล่า การเกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์ร่ำไป ท่านทั้งหลาย จงปรารภความเพียร จงก้าวออกไป จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดเสนาแห่งมัจจุราชเสีย เหมือนกุญชรหักไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใดจักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นจักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ท่านทั้งหลาย จงริเริ่ม จงก้าวหน้า จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดเสนาแห่งมัจจุราช เหมือนช้างกำจัดเรือนไม้อ้อฉะนั้น ผู้ใดจักไม่ประมาทในพระธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นจักละสงสารคือชาติแล้วกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้